กองเชียร์เนี่ย การแข่งขันกรรมการเป่านกหวีดปิดจบละ
อืม
ใครชนะกับแพ้เนี่ยกองเชียร์ต้องกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน และเดี๋ยวพอเกมใหม่ค่อยเชียร์ใหม่ นะครับ หรือไม่ก็มาเชียร์ในด้านอื่น แทนที่จะเชียร์เรื่องของ ของของการชนกันแล้วก็เป็นเชียร์เรื่องเรื่องงานแทน
อ่า
อ่าเตรียมมาเชียร์เรื่องงานแทน ทั้งสองฝ่ายแหละ พอกันแหละ ผมดูแล้วไม่เบาทั้งคู่แหละ
เราจะเห็นว่าปรากฏการณ์ของ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะที่เราแบบว่ารู้สึกว่าตอนนี้ ยังมีการเถียงกันยังมีการตีกันพูดง่ายว่านางแบกนายแบกติ่งส้มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาสุดโต่งอะไรประมาณนี้ยังยังยังเหมือนกับว่าตีกันไม่จบอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง ก็รู้สึกว่าในในฐานะที่เราก็ยังชอบทั้งสองพรรคเราก็อยากให้กำลังใจเพื่อไทยอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าจะเชียร์ก้าวไกลเนี่ยอยากจะถามอยากจะให้พี่โทนี่อะค่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับทั้งสองพรรคที่เขาค่อนข้างจะเหมือนกับไปแบบสุดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะเกิดเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เป็นมิตรกันของกองเชียร์ทั้งสองฝั่งทั้งทั้งที่สูตรผสมรัฐบาลที่มันดีที่สุดนะตอนนี้มันก็คือการที่ก้าวไกลเป็นแกนนำมีเพื่อไทยกับพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยมาร่วมกันนะคะก็อยากจะให้พี่โทนี่ฝากอะไรถึงแฟนคลับแบบสุดโต่งของทั้งสองทีมค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ระวังเดี๋ยวแฟนเก่ากลับมาหนุ่มหล่อ เอ่อเดี๋ยวไม่กลับมาหาแฟนเก่า มันอย่างน้อยบางทีก็อย่างว่านะถ่านไฟเก่านะมันคลุง่ายนะ
อืม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำตัวให้ให้หล่อก่อนนะ
อืม
อืม
<laughs> แล้วก็ขอให้ก็ดีแล้วฮะผมว่าวันนี้ ใน กองเชียร์เนี่ย การแข่งขันกรรมการเป่านกหวีดปิดจบละ
อืม
ใครชนะกับแพ้เนี่ยกองเชียร์ต้องกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน และเดี๋ยวพอเกมใหม่ค่อยเชียร์ใหม่ นะครับ หรือไม่ก็มาเชียร์ในด้านอื่น แทนที่จะเชียร์เรื่องของ ของของการชนกันแล้วก็เป็นเชียร์เรื่องเรื่องงานแทน
อ่า
อ่าเตรียมมาเชียร์เรื่องงานแทน ทั้งสองฝ่ายแหละ พอกันแหละ ผมดูแล้วไม่เบาทั้งคู่แหละ นะ
ใช่ คือเราอยู่ตรงกลางเนอะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไปขนาดนั้น
วันวันนี้มันต้องนี่มันต้องหยุดด้วยกันน่ะหยุดด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
เพราะกองเชียร์บางทีก็ก็ใจเขามันเหมือนเชียร์บอลน่ะแต่ว่าต้องบอกให้เขาว่านี่ถ้าเป็นฟุตบอลก็คือเลิกแล้วต้องกลับบ้านก่อน
อืมอืมค่ะ
อืมอือ ๆ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไปเชียร์เชียร์ แข่งแชมเปี้ยนลีก อะไรเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนลีกเข้าแข่งก็ต้องเชียร์กันใหม่ นะ
อืม
แต่อย่าลืมนะคุณพลอย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังทำหนุ่มกันอยู่
อ๋อ
อืม
ต้องกลับมานะต้องแฟนกลับมาหาแฟนเก่า
<laughs> <laughs> ได้เดี๋ยวไว้สิบปีรอดูแฟนเก่าอีกทีนึง
แฟนเก่าชวน
เนี่ยเขาบอกว่ากลับมาหาเธอโดยรู้ดี
<laughs>
<laughs> ว่า
ค่ะ
เธอว่าเธอนี้มีคนใหม่นะเพลง
ครับอืม
จำไม่ได้ เพลงเก่ามากโบราณ
คุณพลอยมีอะไรอีกไหมครับคุณพลอย
ก็เอ่อเคยตอนตั้งแต่ได้คุยกับพี่โทนี่ครั้งแรกในแชร์ทอล์กนะคะก็บอกพี่โทนี่ไว้ว่าถ้าพี่โทนี่กลับมาเมื่อไหร่พลอยจะไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ารอพี่โทนี่กลับมาแล้วจะไปรับที่สุวรรณภูมิค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ